ผ่านบ้านผ่านเรือนพี่น้อง วันนี้เป็นโอกาสพี่น้องครับมาวัดแล้วอย่าลืมเนอะ ลืมอะไรลืมได้วันนี้นะมาวัดแล้วอย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลนะสิ จะติดจะพระป่ามหากุศลหรือว่าจะถวายสังฆทาน เป็นการถวายสังฆทานอุทิศ ให้กับบรรพบุรุษของเราให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาทั้งหลาย เราก็สามารถบูชาสังฆทาน ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านได้ เสร็จแล้วเราจะได้ยกสังฆทานอธิษฐาน เป็นการอธิษฐานให้กับบรรพบุรุษให้กับปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาทั้งหลาย เพราะว่ามนุษย์เราคนเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ มีกรรมติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะสิ เราลองสังเกตตัวเราเองเลยพี่น้อง ตอนที่เราเกิดจากท้องแม่เกิดมาตัวเปล่าวันจันทร์ ตาก็ร้องเออปากก็ร้องห่มร้องไห้ตาก็ไม่ลืม นั่นแหละพระท่านบอกว่าคนเราเกิดมาติดมีกรรมติดตัวมาตั้งแต่เกิด ท่านเวลาคนเราตายพี่น้องลองสังเกตไหมว่า